สวัสดีครับ ผมคอสโมนะครับ ช่วงนี้ก็เกิดสถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า รอบที่สามนะครับ คอสโมก็ไม่อยากออกไปไหนนะครับ คอสโมก็อยากกินพิซซ่านะครับ ก็เลยมาหาวิธีการทำพิซซ่านะครับ นี่ก็คือส่วนผสมในการทำพิซซ่านะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นแป้งพิซซ่านะครับ หรือว่าจะเป็น ขนมปังธรรมดาก็ได้นะครับ แต่คอสโมแนะนำเป็นแป้งพิซซ่านะครับ อย่างที่สองนะครับก็จะเป็นซอสมะเขือเทศหรือซอสพิซซ่านะครับ ก็เป็นแนะนำเป็นยี่ห้อคานอนะครับ สิ่งที่สามนะครับก็คือชีสพิซซ่านะครับ หรือว่าจะเป็นชีสมอสซาเรลล่านะครับ อย่างที่สี่นะครับก็เป็นไส้กรอกครับ อย่างที่ห้านะครับก็เป็นเบคอนครับ แล้วมาดูวิธีการทำกันเลยครับ นี่นะครับก็คือเครื่องทำพิซซ่าที่ง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะต้องใช้แป้งพิซซ่านะครับ ใส่ลงไปซึ่งคอสโมก็ใส่ลงไปไว้แล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับคอสโมต้องเอาซอสพิซซ่านะครับทาลงไปไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะเดี๋ยวจะหกลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับถ้าสมมติใครชอบเยอะๆก็ใส่ทาเยอะๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบน้อยๆนะครับ ก็ทาไม่ต้องเยอะมากนะครับ อย่างที่สองนะครับคอสโมก็ต้องต้องเอาไส้กรอกนะครับ กับเบคอนนะครับ มาวางใส่ที่ตัวเองชอบเลยนะครับ แล้วต่อไปก็ใส่เบคอนนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าก็ใส่ชีสลงไปเลยนะครับ แต่อันนี้ไม่แนะนำให้ใส่เยอะนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไหลออกไปข้างนอกนะครับ ให้เว้นระยะจากตรงริมไว้ตรงนี้นะครับ ให้เว้นไว้หน่อยนะครับ เพราะถ้าหกลงไปเดี๋ยวจะเสียดายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาที่คอสโมทำไปนะครับ ไปใส่หม้อทอดนะครับ หลังจากจัดทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยนะครับ พร้อมเข้าเครื่องแล้วนะครับ นี่ก็เป็นการทำพิซซ่าครั้งแรกของคอสโมนะครับ คอสโมก็ไม่รู้การปรับอุณหภูมิและเวลานะครับ แต่คอสโมจะเริ่มต้นอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ นี่นะครับ ชิบ ปรับไปที่สิบนาที นี่นะคะ หลังจากผ่านถึงไปหกถึงเจ็ดนาทีนะครับคอสโมก็ลองเปิดส่องดูว่ามันได้แล้วนะครับโอ้ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับและตรงนี้นะครับก็ควรให้พ่อแม่ช่วยนะครับหรือผู้ปกครองนะครับเด็กไม่ควรทำนะครับเพราะมีความอุณหภูมิความร้อนมากเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับพิซซ่าสไตล์คอสโมนะครับเพื่อนๆที่ทำตามนะครับก็ ถือว่าทำที่บ้านได้นะครับไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับไม่เสี่ยงโควิดนะครับคอสโมก็ขอให้ทุกคนผ่านโควิดไปได้ด้วยดีนะครับ ครับวันนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ